สวัสดีค่ะ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ ที่เดิมฉากเดิมดอกไม้อันเดิมนะคะ เอาเปลี่ยนเสื้อนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ดูน่าเบื่อจนเกินไปนะคะ ต้องขออภัยสำหรับคนที่มาดูคลิปเราแล้วก็ได้คอมเมนต์ว่าเปลี่ยนฉากบ้านเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ เราไม่มีที่เปลี่ยนไม่มีที่อัดคลิปนะคะ คลิป มุมนี้คือมุมที่เราชอบที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่ามาดูช่องของเรา มาดูคลิปของเรานั้นเราเข้าใจว่าคุณชอบคอนเทนต์ที่เรากำลังนำเสนอนะคะ คงจะไม่ได้ไปโฟกัสที่ผ้าม่านนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ต่อเลยนะคะ เรื่องของพี่ส้มนั่นเองนะคะ ทีนี้พี่ส้มมาอยู่กับแฟนของมาแฟนคนใหม่ คลิปที่แล้วก็ได้บอกไปแล้วว่าลูกของพี่ส้มดีขึ้นแล้วได้เรียนสายอาชีพแล้วได้ทำงานมีห้องอยู่เป็นของตัวเองสามารถรับผิดชอบตัวเองได้แล้วนะคะ แต่ลูกของพี่ส้มนั้นยังไม่ได้เรียนทำใบขับขี่นั่นเองนะคะ คนที่อยู่ในต่างประเทศส่วนมากก็จะต้องมีใบขับขี่นะคะ จะได้สะดวกในการไปทำงานหรือไปที่ไหนๆนะคะ ทีนี้พี่ส้มเขาก็จะพยายามที่จะเก็บเงินออมเงินเพื่อที่จะช่วยลูก จ่ายในการเรียนทำใบขับขี่ในอนาคตนั่นเอง ทีนี้มาดูพี่ส้มนะปัจจุบันพี่ส้มเจอเราโดยบังเอิญนะคะ เพื่อนๆเราเป็นแอดมินเราเป็นเจ้าของช่อง พี่ส้มเขาก็เลยเห็นว่าใช่คนที่อยู่ Germany Variety ใช่ไหมใช่เจ้าของช่องคนนั้นหรือเปล่าใช่ค่ะโอ้พี่ดูคลิปของหน่อยประจำเลย เราก็เลยได้คุยกันนะคะ แล้วพี่เขาก็เลยเล่าเรื่องของเขาให้เราฟัง เขาก็เลยอยากปรึกษานะคะ ทุกวันนี้แฟนที่พี่ส้มอยู่ด้วยนั้นไม่ได้เหมือนเดิม พี่ส้มเล่าให้ฟังว่าการที่พี่ส้มมีแฟนก็จริงนะคะ เพื่อนๆแต่พี่ส้มเหมือนคนที่ไม่มีตัวตน เหมือนคนที่เป็นอากาศธาตุอยู่กับแฟนคือแฟนไม่ได้สนใจเลย พี่ส้มต้องการความช่วยเหลือเรื่องเอกสารแฟนเขาก็จะหงุดหงิดอะไรอย่างนี้โอ้ไม่ต้องทำแบบนี้พี่ส้มมีเรื่องน้อยใจหลายอย่างนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่พี่ส้มอยู่กับแฟนณปัจจุบันแฟนก็ไม่ได้ให้เงินใช้นะคะ ไม่ได้ให้Taschengeld แล้วก็คือไม่ได้ให้เงินค่าขนม แต่เราก็บอกพี่ส้มว่าพี่ก็มีรายได้เป็นของตัวเอง พี่มีMinijob พี่มีเงินแม่ม่ายกิน พี่ยังยืนด้วยขาของตัวเองได้ อย่างน้อยพี่ไม่ต้องออกช่วยออกค่าใช้จ่ายเขา พี่ก็ใช้เงินของพี่เองแล้วก็มีเงินเก็บออม เขาจะอะไรยังไงก็ช่าง แต่แฟนเขานะคะ แฟนที่อยู่ด้วยกันณปัจจุบันนี้เขาบอกว่าเขาอยากมีทางเลือกอื่น เขาอยากไปที่อื่นนั่นเองหมายถึงว่าเขาอยากเลิกกับพี่ส้ม แล้วทีนี้พี่ส้มจะทำอย่างไรดี จะไปหา Jobcenter ให้ช่วยเหลือไหม เราก็เลยแนะนำว่าถ้าพี่ส้มมีเงิน 1,000 ยูโร แล้วพี่ส้มก็ยังไม่ได้ป่วย แล้วพี่ก็ไม่ได้มีลูกเล็ก ภาระของพี่นั้นแทบจะไม่มีเลย รับรองว่า Jobcenter ก็บอกพี่ว่าเขาจะไม่ช่วยเหลือนะคะพี่ เสร็จแล้วเขาจะบอกว่าคุณมีเงินเพียงพอ คุณต้องไปหาห้องเช่าเอง ทีนี้เราก็เลยแนะนำพี่ส้มว่าไปหาห้องเช่าเล็กๆ ที่อยู่แบบรวมไปเลย รวมนู่นรวมนี่รวมนั่น ห้องที่เหมาะกับการอยู่คนเดียวหรือไปอยู่แบบ Wohngemeinschaft หรือว่าไปแชร์กับเพื่อนอยู่หรือว่าไปหาห้องเช่าเล็กๆอาจจะอยู่ห้องใต้ดินของเพื่อนหรือคนรู้จักใครสักคนที่เขายังมีห้องใต้ดินว่างแล้วก็มีที่อยู่มีที่ทำครัวมีที่อาบน้ำสำหรับหนูก็โอเคนะพี่ส้มก็บอกว่าอย่างหน่อยพูดก็ถูกนะแต่ว่าเงินพี่จะเหลือไหมสมมุติว่าพี่ส้มจะไปเช่าห้องอยู่เองเลิกกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ไปอยู่ที่อื่นเลิกแล้วไปหาช่องเช่าเองนะคะเพื่อนๆห้องที่อยู่รวมคนเดียวเนี่ยอย่างต่ำเลยก็ประมาณ600หรือ600กว่ายูโรถ้าสมมุติว่าห้องนี้ราคา600ยูโรพี่ส้มก็จะเหลือเงิน400ยูโรต่อเดือนเสร็จแล้ว400ยูโรนี้พี่ส้มก็จะต้องเสีย ค่าประกันสังคม200ยูโรก็เท่ากับว่าพี่ส้มเหลือ200ยูโรซึ่งไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพมันลำบากแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วพี่ส้มเขาคุยกับแฟนณปัจจุบันว่าให้พี่ส้มนั้นหาแฟนหรือหาคู่ partner ที่จะอยู่ด้วยอยู่เป็นแบบวนอยู่แบบ Partnerschaft อยู่แบบเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้เราก็แนะนำพี่ส้มว่าลองหาคนที่อายุใกล้เคียงกับพี่หรืออ่อนกับพี่นิดหนึ่งแต่ว่าฝรั่งก็แก่อยู่แล้วมีเยอะแยะค่ะพี่ส้มในอินเทอร์เน็ตถ้าเราจะหาคู่แล้วคนที่เขาอยากอยู่ด้วยกันแล้วพี่มีที่อยู่ที่กินเขาไม่ต้องให้เงินพี่ก็ได้พี่ใช้เงินของตัวเองในการซื้ออาหารไทยเสร็จแล้วก็ยังมีเงินเหลือเงินออมเก็บไว้ช่วยลูกพี่ในการทำใบขับขี่ด้วยอย่างนี้พี่ก็อยู่ได้นะแต่การที่พี่ออกไปอยู่เช่าห้องเองนั้นพี่จะไม่เหลืออะไรเลยมันจะลำบากถ้าพี่มาปรึกษาหน่อยหน่อยก็จะแนะนำอย่างนี้ถ้าพี่จะไปหา Job Center ไปให้รัฐบาลช่วยรัฐบาลก็จะให้พี่ไปหางานทำรัฐบาลก็จะส่งพี่เรียนเขาก็จะทำ step by step ของเขาที่จะให้เรายืนด้วยขาของตัวเองได้นั่นเองแล้วถ้าเกิดว่าพี่ไปปรึกษา10คนพี่ก็จะได้10ความคิดพี่ก็จะได้10หัวข้อ10ความคิดนั่นเองพี่ปรึกษา5คนพี่ก็จะได้5ความคิดนั่นเองเพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วคนที่จะตัดสินใจก็คือตัวเราเองถ้าพี่ส้มมาปรึกษาหน่อยมาปรึกษาหนูนะคะหนูก็แนะนำอย่างนี้นะคะแล้วณปัจจุบันนี้พี่ส้มก็ยังไม่ก็ยังอยู่กับแฟนคนณปัจจุบันอยู่แต่แฟนเขาก็บอกว่าเขาก็ให้โอกาสเขาก็มีข้อดีตรงที่ว่าเขาก็ให้โอกาสหมายความว่ารอให้พี่ส้มได้แฟนใหม่ก่อนหรือมีคนใหม่มาอยู่ด้วยก่อนแล้วพี่ส้มมีที่พึ่งแล้วแล้วเขาจะย้ายออกไปจากที่นี่เพราะว่าห้องที่แฟนเขาเช่าณปัจจุบันนี้นะคะเพื่อนๆมันจะเป็น3ห้องเป็นตึกอะไรประมาณนี้แหละแล้วเดือนละ 1,500 ยูโรซึ่งมันแพงมากมันแพงจริงๆหน่อยฟังแล้วหน่อยก็เลยเข้าใจว่าหนูก็รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ Taschengeld พี่ทำไมเขาไม่ให้เงิน พี่ใช้นั่นเองเพราะว่าเขาจ่ายเยอะแล้วเขาก็แทบจะไม่เหลือนั่นเองแล้วเขาก็อยากจะไปมีชีวิตใหม่หมายถึงว่าเขาก็มีปัญหาด้วยกันเยอะแยะมากมายที่เขาไม่สามารถไปด้วยกันได้นั่นเองแต่เขาก็ยังอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนก็คืออยู่ช่วยเหลือกันนั่นเองแล้วผู้ชายก็ให้โอกาสพี่ส้มว่าให้พี่ส้มไปหาผู้ชายคนใหม่แฟนคนใหม่ถ้าพี่ส้มหาได้แล้วก็ เขาค่อยย้ายออกไปหรือถ้าเขาย้ายออกไปอยู่ที่ใหม่ที่ราคาถูกกว่านี้ค่าเช่าถูกกว่านี้นะคะเพื่อนๆเขาก็จะให้พี่ส้มไปอยู่ด้วยแต่แล้วแต่ว่าพี่ส้มจะอยู่หรือจะไม่อยู่ก็แล้วแต่อย่างที่เขาบอกว่าเขารอให้พี่ส้มได้คนใหม่ก่อนแล้วเขาค่อยหาแฟนใหม่อันนี้ก็คือความดีของแฟนพี่ส้มณปัจจุบันนั่นเองนะคะเพื่อนๆเรื่องนี้คลิปของพี่ส้มมีหลาย EP นะคะเพราะว่าเราไม่อยากพูดยาวแต่ละคลิปนั้นไม่อยากพูดยาวแล้วก็ Memory Card ในมือถือของเราก็มัน ขึ้นแดงแล้วก็คือพื้นที่จะไม่พอแล้วนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะเรื่องของพี่ส้มเรื่องของดราม่าเมียฝรั่งทั้งหลายที่เราเอามาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังนั่นเองหลายๆเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องของเรานะคะถ้าอันไหนที่เป็นเรื่องของเราเราก็จะบอกว่าอันนี้เรื่องของหน่อยเองนะเรื่องของหน่อยก็จะมีเรื่องที่อยู่กับแม่ย่านะคะเพื่อนๆที่ fighting กับแม่ย่านะคะอันนั้นเรื่องของหน่อยแล้วก็เรื่องที่อกหักรักคุดนะคะบวชชีเพราะหนีช้ำอันนั้นก็เรื่องของหน่อยหน่อยก็เอาอดีตของตัวเองที่ตัวเองอกหักกับฝรั่งมา เผยแพร่มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมว่ากว่าเราจะเจอเนื้อคู่จริงเราก็ผ่านการอกหักเราก็ผ่านการผิดหวังมาก่อนแล้วก็เรามีวิธีการแก้ปัญหายังไงเราไม่ทำร้ายตัวเองนั่นเองถึงแม้ว่าใครจะมาดูและมาซ้ำเติมหน่อยก็รับได้นั่นเองนะคะแล้วเจ้าของเรื่อง ที่มาฟังที่มาเล่าให้เราฟังนะคะทุกคนเขาก็ทำใจได้แล้วทุกคนเขาก็ move on แล้วเขาแค่เอาเรื่องในอดีตของเขามาเล่าให้เราฟังนั่นเองนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะเขียนคอมเมนต์คิดนิดนึงนะคะว่าอย่าไปซ้ำเติมลูกผู้หญิงด้วยกันคนเรามีวิธีการแก้ปัญหาไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าบางคนมาฟังคลิปน้องมะนาวก็บอกว่าโง่เองอะไรประมาณนี้คนเรามีวาสนามีโชคชะตาที่ไม่เหมือนกันอย่าไปว่าเขาโง่นะคะเพื่อนๆถ้าคุณโชคดีคุณประสบความสำเร็จในชีวิตคู่คุณก็อย่าซ้ำเติมคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะถ้าเราเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันนะคะเพื่อนๆเรามาอยู่ในต่างแดนเราเจอปัญหาอุปสรรคมากมายจงภูมิใจที่คุณมีชีวิตคู่มีชีวิตครอบครัวที่ดีแต่อีกมุมหนึ่งแต่อีกเหรียญหนึ่งนั้นเขาเจอปัญหาเขาอุตส่าห์เอาเรื่องส่วนตัวของเขามาเล่าให้เราฟังเพื่อเป็นวิทยาทานเราก็ต้องขอบคุณเขานะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็จบลงเรื่องของพี่ส้มแต่เพียงเท่านี้ก็คืออย่างที่เราบอกไปแล้วว่าพี่ส้มก็กำลังอยากจะตัดสินใจอยู่ว่าจะอยู่กับแฟนคนนี้หรือว่าจะหาคู่ใหม่หรือว่าจะหาที่เช่าเองแต่เราก็ได้แนะนำไปแล้วว่าถ้าพี่ส้ม ไปหาที่เช่าเองจ่ายเองพี่ส้มก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะคะเพื่อนๆเราก็อยากให้พี่ส้มนั้นมีคู่ใหม่มากกว่าที่จะอยู่กันเป็นแบบ partnership อยู่กันเป็นเพื่อนอยู่กันอะไรอย่างนี้นะคะก็ขออวยพรให้พี่ส้มโชคดีทุกวันนี้ก็ยังคุยกับพี่ส้มและให้กำลังใจพี่ส้มอยู่นะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมและก็ขอบคุณที่เขียนคอมเมนต์ดีๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยคอนเทนต์ด้วยเรื่องอะไรนั้นยังไม่ทราบค่ะเพราะตอนนี้นั้นคิดไม่ออกนะคะเพื่อนๆวันนี้อัดไป4คลิป5คลิปแล้วนะคะรวดเดียวเลยเพราะหน่อยไม่ได้มีเวลาเยอะเหมือนคนอื่นนะคะ ชีวิตยุ่งตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ